สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักค่ะวันนี้มาพบมาเจอกับใจบุญอีกเช่นเคยค่ะ ประมาณ9:30 นนะคะคือ3:30 นแล้วค่ะ เขามาแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในน้ำนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆจากทางทีมงานโอ้ยผมจะเป็นยังไงท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มี ฝันเป็นจริงมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะค่ะ ให้มาแล้วค่ะให้มาแล้วกับเฝ้ามาบอกคุณพ่อคุณแม่ฟังงวดเมื่อกี้ในฝันเป็นจริงเขาให้ที่ ใช่ละ บางคนก็ถือน้ำอยู่เนาะฝันเป็นจริงอ่ะเขาให้ที่90 91และ92นะคะบางคนก็อวยหัวเป็นนะคะเพิ่นว่าอาจจะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันในสิมันอวยหัวไปอวยหัวมาเพิ่นก็ถือเนาะค่ะสำหรับฝันเป็นจริงงวดวันที่16มีนาคมนะคะเพิ่นให้มาที่90 91 92น่าจะมาก็คือ90และ91ค่ะ มีคุณแม่ FC ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าถือกำอยู่ได้ลูกฝันเป็นจริงมาย่างมาย่างงวดนี้มาแล้วค่ะก่อนอื่นก่อนที่เขาไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋านั่นแหละ วันนี้ก็มาแล้วหมู่บ้านในเบิ้ง เลขแม่ชีสถานธรรมไปค่ะเนาะที่เพิ่นให้มาเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีกันทุกคนเด้อสำหรับเลขแม่ชีสถานธรรมเนาะค่ะ โอ้ยประกาศก็ออกจากกันแบบนี้ กินข้าวกินปลากันหรือยังคะพ่อพ่อแม่แม่ FC จ๋า เพิ่นบอกลองเบิ่งอีกแล้วค่ะงวดนี้แต่ว่าฝันเป็นจริงเพิ่งหลุดงวดเดียวเนาะเพิ่งจะหลุดงวดเดียวค่ะนั่นแหละเขาก็รอลุ้นงวดนี้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดบ่รู้คือกันเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วน้องเจบุญก็จะมานำเสนอตามที่เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเลขงวดนี้สวยอยู่เด้เลขงวดนี้สวยได้ล่ะสำหรับฝันเป็นจริงนะคะเดี๋ยวเจบุญขอเขียนแป๊บนึงนะคะฮ้อนเอาค่ะคุณพ่อคุณแม่เอ้ย ออกไปข้างนอกกับบ่ได้ที่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันฮ้อนมันแบบ ฮ้อนแบบ วันนี้กี่องศาไม่รู้นะเขาบอกว่าเมื่อคืนในซ่องฝนตกไหมคะแม่ ซ่องฝนตกเนาะ ช่วงฝนจะตกเด้เมื่อคืนเนี่ยวันนี้จะอยู่ที่35องศาสูงสุดเมื่อวานก็ว่า3หาหนูคิดว่ามันอาจจะล่วงไปที่3หาอยู่เด้เพราะว่ามันฮ้อนแห้งอยู่ดิสิบ่บาง40พุ่นบ่ฮ้อนแล้วก็แบบอับอบอ้าวมากนะคะ ฝันเป็นจริงนะคะฝันเป็นจริง ดูเขียนแบบเดียวเหรอ เดี๋ยวแล้วค่ะ ฝันเป็นจริงล้าน%เพิ่นว่า อันขอฝากคอมเมนต์ในเด้อค่ะเมื่อวานนี่ คุณพ่อท่านหนึงใส่เสียเหลืองๆเลยแต่ว่าบ่อยากออกอยากเอ่ยชื่อดอกค่ะ หางเสียคอมเมนต์มันก็เกินไปหนูบ่รู้ดอกว่าเราเป็นอีหยัง สิเป็นประสาทหรือบ่ว่าก็บ่รู้เวลาเฮาลงตัวเลขแนวทางมันสิบอกว่า เลขไม่ถูกก็เอา มาให้เขาดูหลอกลวงว่าซั่น เพิ่นว่า เอาเลขคนอื่นมาพูดว่าซั่นก็เลขคนอื่นตัว FC ส่งมาให้แม่เลขก็เลข FC เลขคุณพ่อคุณแม่ FC ตัวเลขเจ้าของสิมีใสเจ้าของบ่ได้เฮ็ดคำนวณนี่เจ้าของมีแต่ฝันซั่นตัวคือจังเลขใหญ่ๆก็เป็นเลขคนอื่นเลขฝันเป็นจริงกับเลขคนอื่นที่เพิ่นเอาข้อมูลมาเพิ่นเอามาให้เฮาเว้าฝากในเด้อค่ะตลอดเลยคุณพี่คนนี้น่ะถ้ามีอะไรน่ะโทรมาเลยไม่ต้องมาคอมเมนต์ บ่ต้องไปรบกวนคนอื่นบ่ต้องมาแสดงดอก นึกว่าหนูจะบ่เว้าเรื่องคอมเมนต์นี่มันเกินไปแล้ว บ่ว่าสิเป็น ช่องทีมงานบุญพารวยนี่ล่ะเพิ่นสิไปคอมเมนต์ตลอดดอกเดี๋ยวหนูสิเข้าไปคอมเมนต์ของเพิ่นด้วยกันอยู่ นั่นล่ะ ถ้าคุณรู้จริงน่ะคุณทำไมไม่เอาออกมาพูดให้เขาเอาออกมาเว้าดูว่าเลขมันสิออกตัวใดถ้ารู้จริงนะเอามาแบ่งปัน FC เฮาซะแหม สิมาคอมเมนต์เฮ็ดหยังมาคอมเมนต์เว้านั่นนี่หยังเป็นผู้ชายอะไรที่จะมาพูดแบบนี้ หนูบ่อยากเว้าในคลิปดอก ที่จริงหนูบ่อยากได้สนใจด้วยซ้ำว่าเรื่องคอมเมนต์เพราะว่า FC น่ะ FC เราเยอะกว่ามันจะมีพันคนหรือว่าเนี่ยผู้ติดตามที่200,000น่ะจะมีดอกผู้นึงผู้ชายน่ะผู้หญิงบ่มีดอกหนูแคปจอไว้แล้วว่าหนูก็คอมเมนต์ต่อเลยหนูว่าเป็นอีหยังนักหนาแต่ว่าคอมเมนต์นั้นมันลบไปแล้ว หนูแคปไว้แล้วหนูสิขึ้นโชว์ปกพร้อมหนูสิโชว์ให้เบิ่งพร้อมว่าคนนี้เป็นนิดแบบใดนั่นแหละไม่ต้องไปสนใจ FC ว่าแต่ว่ามันบ่สนใจมันก็บ่ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่เอามาหลอกลวงคนว่าซั่นเอา ผู้ใดสิบ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ FC ถือเลขเนาะที่เอามานำเสนอแนวทางแต่ละแนวทางนี่อยากให้ถือกันทั้งนั้นเลยดิคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นเอามาให้แบบนี้แบบนี้เฮาก็เอามาเว้ามาหยังจังซี่เนาะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ทางเรียนหนูก็บ่ได้ด้วยอยากเว้าดอกมันก็เกินไป เป็นจังใดดอกเป็นเรียกร้องความสนใจ คันว่าเจ้าของรู้จริง รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดก็เอามาแบ่งปันเพิ่นแต่แม่สิมาคอมเมนต์ว่าให้หมู่เฮ็ดหยัง ศูนย์แล้วล่ะ แต่หนูก็บ่เคยสนใจหรอกเพราะว่า FC เราตัวจริงเขาไม่มาคอมเมนต์หรอกเขารู้ว่าเราเป็นแบบไหนเขารู้ มีแต่คนที่อิจฉาเท่านั้นแหละเนาะแม่เนาะ ไม่ต้องไปสนใจเนาะเสียงนกเสียงกาที่เพิ่นว่า เอามาแล้วค่ะสำหรับฝันเป็นจริงงวดวันที่1 เมษายนนะคะ ให้มาแบบนี้เด้อเดี๋ยวน้องจะบุญขอเอาให้เบิ่งแป๊บนึงแล้วก็สิเขียนใส่สมุดให้เบิ่งอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้คืองวดก่อนเนาะฝันเป็นจริงมันไม่เข้านะมันออก626กับ78แต่ว่าถ้าผู้ใดอวยหัวขึ้นหัวลงตามที่ใจบุญบอกก็สิถืออยู่เนาะบางคนคุณพ่อคุณแม่เป็นซื้อเลขเป็นก็บอกว่า7กับ1ตัวเดียวกัน2กับ5ตัวเดียวกันแล้วก็9กับ6ตัวเดียวกันมันสิวางสี่เนาะแต่ว่าเฮานี่สิเอาแบบตรงๆเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะนี่งวดนี้มาแล้ว นี่ค่ะ งวดนี้มาแล้วนะคะสำหรับฝันเป็นจริงประจำงวด1เมษายน2567บางคนคุณพ่อคุณแม่ก็สิว่ามันเหลือบเนาะค่ะเดี๋ยวใจบุญขอเขียนใส่สมุดให้เบิ่งเนาะ ให้มา3หางเหมือนเดิมเด้อค่ะโอเคเดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้นะ ให้มาแล้ว ฝันเป็นจริง1เมษายนนะคะ27 64 69หน้ามา ก็คือ27กับ69คุณว่าเด้อค่ะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วพุ่นมาใบนี้ใบจริงเด้อค่ะเอาเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับในส่วนฝันเป็นจริงล้านเปอร์เซ็นต์ประจำงวดวันที่1เมษายน2567ค่ะให้มาที่27 64 69เลขน่าจะมามากๆก็คือ27และ69นะคะคุณพ่อคุณแม่เอาแคปหน้าจอค่ะชอบจัดขัดผ่านตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางคนก็สิว่าคือเว้าโดนเว้าหลายแท้ บ่เว้าหลายอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่คลิปมันต้องมี10นาทีเพื่อเขาจะเว้าอหย่างเพื่อความสนุกสนานก็คุณพ่อคุณแม่คลายเครียดก็ต้องเว้าอหย่างมากเดี๋ยวจะถึงมาโซ่ตัวเลขค่ะผู้ใดอยากได้แบบตัวเลขด่วนๆให้โทรมาถามเอาเด้อ คันบ่อยากเบิ่งคลิปจังซี่ หมู่บ้านก็มีอยู่คอมเมนต์นึงคอยละผู้นึงคอยบ่ได้เบิ่งโฆษณามื้อเจ้าดอกก็สิรูดเบิ่งตัวเลขแล้วคอยก็สิไปไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่ความสบายใจของคุณแม่เลยนะคะไม่เป็นไรบ่ได้เบิ่งก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่เบิ่งให้ก็บ่เป็นหยังไม่ได้ซีเรียสนะคะรูดไปเลยค่ะรูดไปจนจบ ต่อไปใจบุญก็สิเอาที่มาเว้านะคะเนาะแม่เนาะ FC ตัวจริงเฮาน่ะเพิ่นจะฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเขาสิฟังอธิบายว่าเด็กจังซี่จังซี่จังซี่อีหยังจังซี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็สิรู้ว่าเลขตัวนี้น่าลงทุนมากๆอีหยังจังซี่ล่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาแคปหน้าจอค่ะนับ1ถึง3นะคะ1 2 3นะคะ capture ค่ะชอบจัดขัดผ่านไม่เพียงแนวทางเท่านั้นมันไม่มีผู้ใดรู้จริงค่ะใบนี้มันบอกว่าใบแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับฝันเป็นจริงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีกันทุกคนเด้อสำหรับฝันเป็นจริงนะคะ27หนูก็ว่างามอยู่แต่ว่าหนูไปเสี่ยงแล้วหนูบ่ฝันไหมคะแม่เมื่อคืนหนูเสี่ยง27กับ69มันก็เป็น มิซีรีส์อยู่เป็นจำบ่ได้แต่ว่า64หนูยังบ่เสี่ยงนะว่างวดนี้4น่าจะมาแน่นอนนะ4กับ6นี่น่าจะมาอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะคู่กับอะไรหรือจะออกคู่กันไม่รู้เอาลงได้ป่ะนี่คุณพ่อคุณแม่เนาะเอาลงเนาะ นั่นละผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้นะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ มีโชคมีชัยไปนำกันเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าสำหรับเจ๊ใหญ่ว่าเดี๋ยวเด้อให้แบบว่า ตอนนี้เพิ่นกำลังประมูลกันนะคะเพิ่นกำลังใส่ซองประมูลกันสิให้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นเพิ่นว่างวดนี้สิให้แค่เม็ดเดียวเด้อบ่ให้หลายหางอีกสิให้ฟันเม็ดเดียวแต่ว่าเลขที่มีน่ะสิมีตัวรองอยู่สองหางคือจังเพิ่นให้ชุดที่แรกนั่นน่ะเพิ่นบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าถูกแล้วถูกโลดบ่ถูกคนก็สิบ่ได้เสียใจแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่รอเพิ่นจักหน่อยเด้อค่ะสำหรับเจ๊ใหญ่นะคะเพิ่นสิฟันเม็ดเดียวให้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใจบุญก็ไม่มีอะไรมากมายก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องนะคะใจบุญและก็บุญพารวยถูกหวยรวยเบอร์นะคะประจำงวดที่1 เมษายน 2567 ขอให้ถูกเลขให้ได้มีเงินใส่สงกรานต์เด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวถ้าน้องชายแอดฝันจังใดหรือว่าใจบุญฝันแบบใดสิเอามาบอกคุณพ่อคุณแม่ฟังเด้อจ้ะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ